ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนี่พบกันในวันที่สองสิงหาในหัวข้อเรื่องที่มีื่อว่า ความงดงามของการยอมหับและพระวจ,จนะของพระเจ้าที่พวกเราจะมาเรียนหูและสามัคคีทั้ห่วมกันในมือนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมคาลาเตียบทที่สามข้อที่สหกถึงบทที่สี่ข้อที่เจ็ดพระธรรมคาลาเตียบทที่สามข้อที่เสหกถึงบทที่สี่ข้อที่เจ็ดก็ได้ปรากฏเรืืองลาวและเนื้อในดังต่อไปนี้ เพราะว่าเจ้าทั้งหลายก็เป็นบุตรของพระเจ้าหวมในพระคริสต์เจ้าเยซูโดยทางควมเสือเพราะว่าคนใดในพวกเจ้าได้หับบัพติสมาในพระคริสต์แล้วคนนั่นก็ได้สวมชีวิตของพระองค์ดังนั้นจึงบมีควมแตกต่างอันใดระหว่างคนหยิวและคนต่างชาติระหว่างทาตและอิสระระหว่างชายและหญิง เพราะพวกเจ้าทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระคริสต์เจ้าเยซูถ้าพวกเจ้าเป็นคนของพระคริสต์แล้วพวกเจ้าก็เป็นเสื้อสายของอับราฮัมคือเป็นผู้ได้หับมรดกตามพระสัญญาเขาขอกล่าวดังนี้ว่าตราบใดที่เจ้าของมรดกยังเป็นเด็กน้อยอยู่ก็บแตกต่างอย่างกับขาดทาดถึงแม้ว่าเป็นเจ้าของทรัพย์สินทั้งหมดก็ตาม พราะก็ยังอยู่ใต้บังคับของผู้ปกครองและผู้ดูแลทรัพย์สินจนถึงเวลาที่พ่อของเราได้กำหนดไว้ให้ฮับมรดกพวกเขาก็เหมือนกันเมื่อยังเป็นเด็กน้อยพวกเขาก็ยังตกเป็นท่านหับไส้อยู่ใต้อำนาจของ,งสิงศักดิ์สิทธิธรรมดาและสากลจักรวาลแต่เมื่อครบกำหนดแล้วพระเจ้าได้ทรงไส้พระบุตรของพระองค์มา ทรงบังเกิดนำหญิงคนหนึ่งและมีชีวิตยอยู่ภายใต้กฎบัญญัติเพื่อจะทรงไถ่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้กฎบัญญัติเพื่อให้เขาได้รับฐานะเป็นบุตรและพอเจ้าทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจึงทรงใส่พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระลงเข้ามาในใจของพวกเขาแล้วฮ้องวาอับบาคือพระบิดาเจ้าดังนั้น เพราะโดยพระเจ้าพวกเจ้าจึงบเป็นคอยค่าต่อไปแต่เป็นบุตรและถ้าเป็นบุตรแล้วก็เป็นเจ้าของมรดกในปี2009หุ้มเงาเลืองแม่ผู้มีแต่หักแท้ ถ่ายทอดเรื่องจริงของวัยหนุ่มที่บ่มีบ้านซื้อไมเคิลโอเฮอร์ครอบครัวหนึ่งหับเอาล้าเข้ามาอยู่ในเฮือนและซวยลล้าอาลสนะอุปสักจนประสบความสำเร็จในการลินกีฬารักบี้ในตอนหนึ่งครอบครัวว่าถึงความเป็นแปดได้ที่จะหับไมเคิลเป็นลูกบุญธรรมหลังจากที่ล้าได้อยู่กับพวกเขามาหลายเดือนไมเคิลต่อพวกเขาด้วยความสุภาพอ่อนโยนว่า เราคิดว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี่แล้วทานภูฟังที่ขลบสร้างเป็นสวงเวลาที่งดงามเส้นเดียวกับความงดงามของการฮับเป็นลูกบุญธรรมความหักนั่นแร่ขยายออกไปเมื่อครอบครัวอ้าแขนฮับสมาชิกใหม่เข้ามาอย่างสมบูรณ์การฮับเป็นลูกบุญธรรมนั่นสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก,กับหลายชีวิตเส้นเดียวกับความเปลีป่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของไมเคิล ในพระเยซูเจ้าผู้เสื้อได้เป็นบุตรของพระเจ้าโดยค้อมเสื้อในพระองค์พวกเขาได้รับการยอมรับจากพระเจ้าและได้เป็นบุตรของพระองค์เมื่อพระเจ้าทรงใหบเขาเป็นบุตรเขาได้รับพระวิญญาณของพระองค์เขาเอิ้นพระเจ้าวาพระบิดาเจ้าและเขาได้เป็นทาญาทของพระองค์และเป็นทาญาทหวมกับพระพคริสต์เขาได้กลายเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์ในครอบครัวของพระองค์ ท่านผู้ฟังที่เคารพเมื่อไมเคิลโอเฮอร์ทึ้ฮับเป็นบุตรชีวิตคุณลักษณะและอนาคตของเราเปลี่ยนแปลงไปแล้วสําหรับชีวิตเฮาเึ่งพระเจ้าทรงฮับเป็นบุตรจะยิงกว่านั่นจักเท่าใดชีวิตของเฮาจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเฮาหู้จักพระองค์ในฐานะพระบิดาเจ้าคุณลักษณะเฮาจะเปลี่ยนไปเมื่อเฮาเป็นของพระองค์อนาคตของเฮาจะเปลี่ยนไป เมื่อมีพระสัญญาถึงมรดกแห่งสางาลสีนิลันโดนท่านผู้ฟังที่ขลบเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใครควนเบิงน้ำกันว่าการเป็นบุตรของพระเจ้าส่งผลกระทบต่อคุณลักษณะตัวตนของเจ้าแนวใด สิ่งนี้เปลี่ยนแปลงมุมมองที่เจ้ามีต่อตัวเองแนวใดแล้วก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานาประจำวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระบิดาเจ้าขอบคุณที่ทรงหับคาพลุงเป็นบุตรของพระองค์โปรดส่วยคาพลุงให้เข้าใจถึงคุณลักษณะ แห่งการเป็นบุตรของพระอลุงอธิษฐานโดยความเสื้อในนามเสือพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน thank you